บุญบวชเณรลายเชิญร่วมงานบุญใหญ่คราวนี
ข้อเชิญผู้มีจิตศรัทธาร่วมเป็นเจ้าภาพอุปถัมภ์โครงการบรรพชาสามเณรและบวชศีลจาริณีภาคฤดูร้อน
ร่วมกราบนมัสการ บวชเณร
ระหว่างวันที่ 1 ถึงวันที่ 14 เมษายน ปีพุทธศักราช 2568 ณ วัดพระธรรมจาริกชุมชนลัวะพัฒนา หมู่ที่ 7 ตำบลลานหอย อำเภอบ้านด่านลานหอย จังหวัดสุโขทัย
เห็นทีไม่พลาดหรอกนะ ฉันลุงป้านะ
ร่วมทำบุญใหญ่ถวายผ้าไตรจีวรไตรละ 1,500 บาท 2. เจ้าภาพภัตตาหารมื้อเช้ามื้อละ 2,000 บาท 3. เจ้าภาพภัตตาหารเพลมื้อละ 3,000 บาท 4. เจ้าภาพน้ำปานะมื้อละ 2,000 บาท หรือร่วมอุปถัมภ์โครงการตามกำลังศรัทธา สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่พระอาจารย์บุญยงเขมชโย เจ้าอาวาสวัดพระธรรมจาริกชุมชนลัวะพัฒนา เบอร์โทรศัพท์ 0816999902 0816999902
แทนคุณ
ฝ่ายรับสมัครสามเณรเบอร์โทรศัพท์ 0826061107 0826061107 พระสมเกียรติสุจิตโต
เกิดแรงเกื้อหนุนศรัทธา
หรือติดต่อที่เฟซบุ๊กพระบุญยงเขมชโย
ทาง เดินตามทางสายกลางวางภาระเนคขมะบารมี